วันนี้เป็นงาน 1 วันที่จะช่วยให้คุณเห็น Signal ว่าสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในโลกของ AI และการ transform ตัวเองในยุค AI เนี่ยคืออะไร แล้วเราเอาคนที่เป็นคือระดับ Expert ระดับโลกเนี่ยหลาย ๆ คนมารวมกันในงานนี้งานเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วคุณจะแยกระหว่าง Signal กับ Noise และสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อ thrive in the age of AI จริง ๆ
Please welcome Dr. Andrew Ng.
AI is a general purpose technology. It gives us chances to build many new things. And here in Thailand, over the last few days, I've been visiting different businesses, speaking to lots of people. I've been really thrilled at the momentum in the AI and entrepreneurship community. Working in startups, I know that sometimes it's not how big you are today, but how much momentum you have to keep growing. And that momentum is certainly here. So I hope to be spending more time here in Thailand in the future, and also hope to have many more opportunities to work with all of you. The energy at Techtopia has been amazing, with so many people interested about AI technology and technology more broadly coming to discuss, with many great talks on stage, many good presenters. I think that I've been really enjoying this event. So thank you to KBTG and KBank for hosting me.
สนุกมากครับ จัดได้ดีมากนะครับ เพราะว่าเนื้อหาครอบคลุมในเรื่องของเทคโนโลยี ตรงตามชื่อเลยครับ คือ Techtopia คือมาแล้วเหมือนเราอยู่ในสิ่งที่เราอยากรู้มานานในเทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ชอบ vibe ของคนที่มา คือต้องยอมรับเลยว่าคนไทยตื่นตัวเรื่องเทคโนโลยีมากๆ ทุกคนนี่อยากจะเรียนรู้ อยากจะเอาไปปรับใช้ ไม่ใช่แค่บนเวที แต่ว่าล่างเวทีที่ทุกคนได้connect กันได้คุยกัน ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆครับได้พลังกลับไปเยอะเลยครับ Gen AI ใน wave นี้นะครับเป็นเหมือนกับไฟฟ้า เป็นเหมือนกับ general purpose ก็คือมันเอาไปใช้ได้หลากหลายอย่างมาก ผมคิดว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในทุกๆ อุตสาหกรรม ทุกๆ วงการ คนทำงานในทุกเลเวลเนี่ยสามารถเอา Gen AI เนี่ยไปปรับใช้ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตีโจทย์นี้ได้อย่างไร รวมทั้งก็อย่าลืมที่จะมองหาสิ่งที่เรียกว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับ พรุ่งนี้อาจจะมี AI ตัวใหม่ก็ได้ หรือว่าอาจจะโดน disrupt จากวงการอื่นๆก็เป็นไปได้ อันนี้ทำให้เราต้องตื่นตัวตลอดเวลาครับ
แสดงให้เห็นว่าพวกเรามีความตื่นตัวว่าสิ่งที่กำลังจะมาคลื่นเทคโนโลยีที่กำลังจะมานี้เนี่ยสำคัญกับพวกเราขนาดไหน แล้วพวกเราจะต้องเดินหน้าอย่างไรเพื่อได้ประโยชน์สูงสุดครับ เพราะต้องยอมรับว่าอนาคตของพวกเราเนี่ยอยู่กับมือพวกเขา ผู้ประกอบการคนไทยที่สามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีนี้เนี่ยไปพัฒนาเป็น use case ผู้ประกอบการที่รู้ว่าโลกใบนี้เนี่ยเราจะอิงกับอุตสาหกรรมเดิมแต่เพียงอย่างเดียวคงไม่ได้ คงจะต้องเริ่มต้นสร้าง แล้วก็จะมี use case แล้วก็จะมี success case หรือว่ากรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะ เพราะว่าการแบ่งปันซึ่งเทคโนโลยีก็อย่างหนึ่ง แต่สำคัญไม่แพ้กันคือการแบ่งปันแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับคนทุกคนที่มาในงานวันนี้ครับ ประเทศเราเองสิ่งที่ต้องการคือ growth engine ใหม่ๆ การที่มี KBTG นะครับแล้วก็ส่วนงานต่างๆ คนที่เข้ามาร่วมในงานนี้เนี่ยร่วมกันจัดงานนี้เป็นการจุดระเบิดให้คนไทยได้คิดครับ เราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่าปีนี้ผมมาเป็นครั้งแรก ปีหน้าคงได้เห็นวิวัฒนาการ และถัดไปก็คงจะเป็นแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณมากๆนะครับที่จัดงานแบบนี้กระตุ้นครับให้คนในสังคมได้รู้ว่าศตวรรษที่ 21 ศตวรรษที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วที่สุดนี้เนี่ยเราจะต้องเดินอย่างไรให้ทันจังหวะโลกครับ เรื่องเทคโนโลยีมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ เพราะโลกหมุนทุกวันครับ ถ้าเกิดเรา stay tuned อยู่แล้วเราสามารถมอนิเตอร์ได้ว่าโลกนี้มีอะไรใหม่ อย่างน้อยที่สุดพวกเราไม่ตกโลก เพราะฉะนั้น stay tuned นะครับกับงานดีๆของ KBTG ครับ
จริงๆขอบคุณ KBTG แล้วกันค่ะที่จัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆก็เหมือนได้เปิดโลกได้ดูว่าใน segment ใน banking เนี่ยมองในเรื่องของ AI แล้วเอามาประยุกต์ใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เห็นภาพ แล้วก็มุมมองที่แบบอยากจะพัฒนา AI ในประเทศไทยในทิศทางไหนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้จัดเยอะๆครับ เพราะว่าเราจะได้มาเรียนรู้เทคโนโลยีด้วยกันใหม่ๆ แล้วก็เป็นการรวมกลุ่มของคนที่สนใจทางด้านเทคโนโลยีด้วย ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน หรือว่าเป็นการแชร์ไอเดียความรู้กันเพื่อสร้าง connection ได้มากยิ่งขึ้นครับ
เหมือนมาที่เนี่ยมันค่อนข้างเปิดข้อมูลใหม่ๆ เปิดโลกบางอย่างที่เราลืมหรือมองข้ามมันไปอย่างเงี้ยให้เราเห็นนะคะ
ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราก็มี community ของ AI ที่มันใหญ่มากระดับหนึ่งนะ การมีอีเวนต์หรือว่ามีงานลักษณะแบบนี้ครับ ก็ทำให้เราสามารถเปิดไอเดียใหม่ๆ สร้าง connection ใหม่ๆ หรือว่าเรามาทำอะไรร่วมกันได้ในอนาคตอย่างเงี้ยครับผม
ฝากทุกๆคนนะครับ ช่วยติดตามงานของ KBTG เรื่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับหลายๆท่านนะครับ ก็มาจอย KBTG ด้วยกันมาทำงานร่วมกันไม่ใช่แค่อีเวนต์อย่างเดียว แล้วก็มาช่วยกันทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ